ในบางประเทศผู้หญิงหายากกว่าทองคำ บางประเทศมีประชากรชายมากกว่าหญิงเป็นเท่าตัว ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพดูว่าคุณกำลังอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้ชาย และแทบไม่มีผู้หญิงเลย การหาคู่ครองนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก ผู้ชายหลายคนนะครับต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหาคู่ และในบางประเทศถึงกับต้องนำเข้าผู้หญิงจากต่างแดน แต่เหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่ธรรมชาติหรือโชคชะตาเท่านั้น แต่มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และแรงงานข้ามชาติ ซึ่งก็ทำให้ในบางประเทศที่ร่ำรวยอยู่ในขณะนี้กลายเป็นสถานที่ขาดแคลนผู้หญิงอย่างหนัก ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูประเทศร่ำรวยที่ขาดแคลนผู้หญิงมากที่สุดในโลก ซึ่งมันจะมีประเทศไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมื่อพูดถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี หลายคนนั้นอาจจะนึกภาพของเมืองดูไบที่เต็มไปด้วยมหาเศรษฐี ตึกสูงระฟ้า และไลฟ์สไตล์สุดหรู แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่า ยู เอ อี นั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่ขาดแคลนผู้หญิงมากที่สุดในโลก ด้วยอัตราส่วนประชากรชายต่อหญิงอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ต่อ หนึ่ง คน หรืออาจจะมากกว่านั้นในบางเมือง ซึ่งนี่นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจ เพราะหมายความว่าผู้ชายสองคนจะมีผู้หญิงเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น โดยสาเหตุที่ ยู เอ อี มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงก็เพราะว่ามีแรงงานข้ามชาติที่เป็นผู้ชายจำนวนมหาศาล ซึ่ง ยู เอ อี นั้นเป็นประเทศที่พัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างและพลังงาน ซึ่งต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้มีแรงงานข้ามชาติที่เป็นเพศชายหลายล้านคน ซึ่งพวกเขานั้นก็มาจากประเทศอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เนปาล และฟิลิปปินส์ คุณลองคิดดูว่าในเมืองที่เต็มไปด้วยไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ โรงงาน และโครงสร้างพัฒนาเมือง แน่นอนว่ามันย่อมต้องมีแรงงานเพศชายเป็นหลักอยู่แล้ว ทำให้ประชากรชายนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และผลที่ตามมานะครับก็คือเมืองอย่างดูไบและอาบูดาบีก็เลยกลายเป็นสังคมผู้ชายซะส่วนใหญ่ ซึ่งผู้หญิงในเมืองนี้นั้นก็น้อยกว่าผู้ชายอย่างเห็นได้ชัด และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศนี้มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นั่นก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมและศาสนาจำกัดเสรีภาพของผู้หญิง โดย ยู เอ อี นั้นนะครับเป็นประเทศที่มีรากฐานมาจากศาสนาอิสลาม ซึ่งก็มีวัฒนธรรมที่ให้บทบาทของผู้หญิงค่อนข้างที่จะจำกัด แม้ว่าปัจจุบัน ยู เอ อี จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของสิทธิสตรีมากขึ้น แต่ก็ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นกฎหมายครอบครัวที่เข้มงวด ทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถแต่งงานกับชาวต่างชาติได้เลย อีกทั้งนะครับก็ยังมีข้อจำกัดในด้านของการเดินทางและการทำงาน โดยเฉพาะผู้หญิงในครอบครัวที่เคร่งศาสนา นอกจากนี้นะครับผู้หญิงชาวอาหรับเอมิเรตส์ก็ยังมีจำนวนที่น้อย ซึ่งผู้หญิงชาว ยู เอ อี ส่วนใหญ่นั้นนะครับก็มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและมีโอกาสเลือกชีวิตตัวเองที่สูง พวกเธอเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบแต่งงานหรือว่าพึ่งพาผู้ชายในการใช้ชีวิตทำให้ ยู เอ อี เกิดผลกระทบของการขาดแคลนผู้หญิง เนื่องจากผู้หญิงในท้องถิ่นนั้นมีจำนวนจำกัด และผู้ชาย ยู เอ อี จำนวนมากนะครับจึงจำเป็นจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศฟิลิปปินส์ รัสเซีย ยูเครน โมร็อกโก และประเทศในแอฟริกาเหนือ แม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยจะพยายามสนับสนุนให้ชาว ยู เอ อี แต่งงานกับผู้หญิงท้องถิ่นมากขึ้น แต่ด้วยจำนวนหญิงที่น้อยเกินไปนะครับ ก็ทำให้มันเนี่ยเป็นไปได้ยาก โดยสรุปแล้ว ยู เอ อี ก็เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเศรษฐี ซุปเปอร์คาร์ และตึกสูงเสียดฟ้า แต่เบื้องหลังความร่ำรวยนี้ก็คือปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงอย่างหนัก ที่เกิดจากแรงงานชายข้ามชาติจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับ มันก็เกิดจากวัฒนธรรมที่จำกัดเสรีภาพของผู้หญิงด้วย แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็ตาม แต่ ยู เอ อี นั้นก็ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมากที่สุดในโลก แคนาดา แคนาดาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงที่สุดในโลก เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม เศรษฐกิจมั่นคง และมีระบบสวัสดิการที่ดี แต่ในบางพื้นที่ของประเทศ โดยเฉพาะในเมืองที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม แคนาดานั้นกลับเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงอย่างชัดเจน ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แคนาดามีประชากรชายมากกว่าหญิง นั่นก็คือโครงสร้างเศรษฐกิจของแคนาดา เพราะประเทศแคนาดานะครับ มีอุตสาหกรรมเหมืองแร่ น้ำมัน และพลังงานที่ใหญ่โต โดยเฉพาะในรัฐอย่างอัลเบอร์ตา และอีกหลายๆรัฐ พื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ และต้องการแรงงานจำนวนมาก ซึ่งแรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชาย แรงงานชายจากทั้งในและต่างประเทศเดินทางเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมเหล่านี้ ในขณะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ อย่างเช่นโตรอนโต มอนทรีออล และแวนคูเวอร์ ซึ่งในเมืองใหญ่เหล่านี้นะครับก็มีโอกาสทางอาชีพและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ทำให้บางพื้นที่ของแคนาดา จึงมีประชากรชายหนาแน่นกว่าผู้หญิงอย่างชัดเจน ซึ่งส่งผลกระทบทำให้เกิดการขาดแคลนผู้หญิงในแคนาดา และเมื่อผู้หญิงมีจำนวนจำกัด จึงทำให้อัตราการแต่งงานนั้นลดลง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแรงงานชายจำนวนมาก ผู้ชายหลายคนนะครับพบว่าการหาคู่เป็นเรื่องที่ยากขึ้น ส่งผลทำให้บางคนนั้นต้องเดินทางไปยังเมืองใหญ่เพื่อหาคู่ หรือเลือกแต่งงานกับชาวต่างชาติจากผู้หญิงอย่างประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศจีน และยูเครน ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับชาวต่างชาติที่แต่งงานกับชายแคนาดา และอีกผลกระทบที่เห็นได้ชัดก็คือการเติบโตของอุตสาหกรรมบริการสำหรับผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นบาร์ คลับ และสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนที่ตอบสนองต่อประชากรชายที่มีจำนวนมาก นอกจากนี้ก็ยังมีแนวโน้มของการใช้แอปหาคู่เพื่อช่วยให้ผู้ชายนั้นสามารถพบปะกับผู้หญิงจากต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศได้ง่ายขึ้น โดยในปัจจุบันนี้รัฐบาลแคนาดาก็ได้พยายามส่งเสริมให้ผู้หญิงนะครับเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมที่เคยถูกครอบครองโดยผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรม เหมืองแร่ และพลังงาน รวมไปถึงสนับสนุนให้แรงงานหญิงจากต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการพัฒนาเมืองเล็กๆให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้หญิงย้ายเมืองเข้ามาอยู่ในประเทศมากขึ้นซึ่งแม้ว่าแคนาดานั้นนะครับในปัจจุบันนี้จะไม่ถึงกับขาดแคลนผู้หญิงทั่วประเทศแต่ในบางพื้นที่ที่เศรษฐกิจกำลังขับเคลื่อนอยู่ด้วยแรงงานชายปัญหานี้นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการแก้ไขต่อไป คูเวต คูเวตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศในตะวันออกกลางที่มีประชากรชายมากกว่าผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญโดยอัตราส่วนประชากรชายต่อผู้หญิงนั้นอยู่ที่ประมาณสองต่อหนึ่งซึ่งก็หมายความว่าผู้ชายมีจำนวนมากกว่าผู้หญิงถึงสองเท่าปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงในคูเวตนั้นนะครับเกิดจากปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจวัฒนธรรมและโครงสร้างประชากรของประเทศคูเวตเป็นประเทศที่ร่ำรวยมหาศาลจากอุตสาหกรรมน้ำมันทำให้มีแรงงานต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากเพื่อทำงานในภาคก่อสร้างวิศวกรรมน้ำมันและธุรกิจบริการโดยแรงงานเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายจากอินเดียปากีสถานบังกลาเทศฟิลิปปินส์และอียิปต์ซึ่งเดินทางเข้ามาเพื่อหารายได้โดยไม่มีครอบครัวติดตัวมาด้วยการนำเข้าแรงงานชายเหล่านี้จึงทำให้โครงสร้างประชากรของคูเวตนั้นเสียสมดุลเพราะว่าประชากรชายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่จำนวนหญิงนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกันและอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้คูเวตมีผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายก็คือบทบาทของผู้หญิงในสังคมโดยผู้หญิงในคูเวตส่วนใหญ่ก็จะมีฐานะที่ดีและไม่จำเป็นจะต้องทำงานหนักพวกเธอนะครับสามารถศึกษาต่อในระดับสูงและทำงานในตำแหน่งบริหารหรือภาครัฐแต่กฎหมายและวัฒนธรรมก็ยังคงจำกัดเสรีภาพของผู้หญิงในหลายด้านอย่างเช่นการเดินทางการแต่งงานและการใช้ชีวิตในที่สาธารณะทำให้มีผู้หญิงทำงานน้อยกว่าผู้ชายมากประชากรหญิงของคูเวตส่วนใหญ่เป็นคนท้องถิ่นในขณะที่แรงงานต่างชาติที่เข้ามาเป็นแรงงานหญิงมีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับแรงงานชายซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจากการขาดแคลนผู้หญิงในคูเวตนั้นเห็นได้ชัดในเรื่องของความสัมพันธ์และการแต่งงานโดยผู้ชายชาวคูเวตจำนวนมากก็ประสบปัญหาในการหาคู่แต่งงานเพราะจำนวนผู้หญิงที่มีอยู่อย่างจำกัดผู้หญิงในคูเวตส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมแต่งงานกับชาวต่างชาติทำให้ผู้ชายในคูเวตนะครับที่ต้องการภรรยาก็มีตัวเลือกที่น้อยลงซึ่งบางคนนั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหาคู่หรือแต่งงานกับผู้หญิงจากประเทศอื่นอย่างเช่นเลบานอนโมร็อกโกหรือฟิลิปปินส์ซึ่งทำให้เกิดการแต่งงานข้ามชาติในอัตราที่สูงขึ้นโดยอีกด้านหนึ่งของปัญหานี้ก็คืออุตสาหกรรมความบันเทิงและบริการในคูเวตซึ่งบริการเหล่านี้นะครับเติบโตอย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการของชายโสดจำนวนมากร้านอาหารคาเฟ่โรงแรมและสถานที่พักผ่อนต่างๆได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสถานที่ที่มีการบริการระดับพรีเมียมสำหรับกลุ่มคนร่ำรวยในคูเวตนะครับก็มีเศรษฐีจำนวนมากที่ใช้เงินมหาศาลไปกับไลฟ์สไตล์สุดหรูเพื่อชดเชยการขาดแคลนความสัมพันธ์ส่วนตัวโดยรัฐบาลคูเวตก็เริ่มตระหนักถึงปัญหานี้แล้วและพยายามแก้ไขปัญหา โดยการส่งเสริมให้ผู้หญิงนะครับมีบทบาทในสังคมมากขึ้น ทั้งในด้านของการศึกษาและการทำงาน แต่กฎหมายและวัฒนธรรมดั้งเดิมก็ยังคงเป็นอุปสรรคทำให้ในปัจจุบันนี้คูเวตก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ขาดแคลนผู้หญิงมากที่สุดในโลก บาเรน บาเรนเป็นประเทศขนาดเล็กในตะวันออกกลางที่มีมหาเศรษฐีและเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วจากอุตสาหกรรมน้ำมันและการเงิน แม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างซาอุดีอาระเบียหรือว่ากาตาร์ แต่ปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงในบาเรนนั้นรุนแรงไม่แพ้กัน ในปัจจุบันนะครับ อัตราส่วนของประชากรชายต่อหญิงบาเรนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองต่อหนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่าในทุกๆผู้หญิงหนึ่งคนจะมีผู้ชายมากกว่า หนึ่งจุดห้า คนขึ้นไป โดยปัญหานี้นะครับก็ส่งผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรมของประเทศเป็นอย่างมาก สาเหตุหลักที่ทำให้บาเรนขาดแคลนผู้หญิงมาจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศ เช่นเดียวกันกับกาตาร์และคูเวต บาเรนนะครับพึ่งพาแรงงานต่างชาติจำนวนมาก โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ซึ่งแรงงานเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชายจากอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ และฟิลิปปินส์ ซึ่งเดินทางเข้ามาทำงานโดยไม่มีครอบครัวติดตามมาด้วย นอกจากนี้บาเรนก็ยังเป็นศูนย์กลางทางการเงินของตะวันออกกลาง ซึ่งดึงดูดนักลงทุนและนักธุรกิจจากทั่วโลกเข้ามาทำงานในประเทศ และส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชาย ทำให้จำนวนประชากรชายนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกปัจจัยสำคัญก็คือบทบาทของผู้หญิงในสังคมบาเรน แม้ว่าบาเรนนะครับจะเป็นหนึ่งในประเทศอาหรับที่เปิดกว้างที่สุดสำหรับผู้หญิง แต่ข้อจำกัดทางวัฒนธรรมและกฎหมายก็ยังคงมีอยู่ ผู้หญิงในบาเรนส่วนใหญ่ก็นิยมทำงานในภาครัฐ การศึกษาหรือธุรกิจส่วนตัว มากกว่าการทำงานในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานหนัก ซึ่งก็เป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงที่เข้ามาทำงานในประเทศต่ำกว่าจำนวนผู้ชายนอกจากนี้การแต่งงานระหว่างผู้หญิงบาเรนกับชาวต่างชาติก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้น้อยมาก ผู้หญิงบาเรนเนี่ยมักจะแต่งงานกับผู้ชายในประเทศเดียวกัน และมีแนวโน้มที่จะใช้ชีวิตอยู่ภายในครอบครัว และในทางกลับกันนะครับ ผู้ชายบาเรนที่รวยจำนวนมากก็เลือกที่จะแต่งงานกับผู้หญิงต่างชาติ ซึ่งก็อาจจะเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน อย่างเช่นเลบานอน โมร็อกโก หรือว่าอียิปต์ สิ่งนี้นะครับก็ทำให้สัดส่วนของผู้หญิงในประเทศนั้นลดลงไปอีกซึ่งผลกระทบจากการขาดแคลนผู้หญิงในบาเรนทำให้ชายโสดจำนวนมากต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาคู่ บางคนนั้นต้องลงทุนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหาภรรยา หรือใช้บริการจัดหาคู่ระดับพรีเมียมที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศนี้ นอกจากนี้นะครับอุตสาหกรรมความบันเทิงและการบริการก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ชายที่ใช้ชีวิตโสดในประเทศนี้ซึ่งทางด้านรัฐบาลนะครับก็พยายามแก้ไขปัญหานี้โดยการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้มีบทบาทในสังคมมากขึ้น และส่งเสริมให้ผู้หญิงได้ทำงานในภาคธุรกิจและการบริหาร รวมไปถึงมีการผ่อนปรนกฎหมายเพื่อให้แรงงานหญิงนะครับในชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำงานได้อย่างง่ายขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา และในปัจจุบันนี้บาเรนก็ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมากที่สุดในโลก ออสเตรเลีย สำหรับออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่และมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่พลังงานและการเกษตรแต่อีกด้านหนึ่งออสเตรเลียนั้นก็เป็นประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงโดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแรงงานชายจำนวนมากซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ขาดแคลนผู้หญิงมาจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศโดยออสเตรเลียนะครับมีเมืองเหมืองแร่และเมืองเกษตรกรรมจำนวนมากซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุตสาหกรรมต้องการแรงงานที่แข็งแกร่งและอดทนแรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นผู้ชายคนงานจำนวนมากเดินทางเข้ามาทำงานในเหมืองแร่ฟาร์มปศุสัตว์และโรงงานพลังงานพื้นที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับก็ไม่นิยมย้ายไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เพราะมีโอกาสทางอาชีพที่จำกัดและสภาพแวดล้อมไม่สะดวกสบายเท่ากับเมืองใหญ่ทำให้พื้นที่เหล่านี้นะครับก็เต็มไปด้วยแรงงานชายและแทบจะไม่มีผู้หญิงเลยซึ่งหนึ่งในผลกระทบที่เห็นได้ชัดก็คืออัตราการแต่งงานต่ำลงในบางพื้นที่ผู้ชายที่อาศัยอยู่ในเขตชนบทหรือว่าในเหมืองแร่ก็มักจะมีโอกาสในการหาคู่ที่น้อยกว่าผู้ชายในเมืองใหญ่ทำให้บางคนนะครับจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกมาหาคู่นอกเมืองหรือบางคนนั้นก็เลือกที่จะใช้แอปหาคู่เพื่อทำความรู้จักกับผู้หญิงจากต่างประเทศและอีกผลกระทบหนึ่งก็คือการแต่งงานข้ามชาติที่เพิ่มมากขึ้นผู้ชายออสเตรเลียจำนวนมากนะครับก็หันไปแต่งงานกับผู้หญิงจากประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยฟิลิปปินส์และเวียดนามซึ่งพวกเขามองว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่สูงและผู้หญิงจากประเทศเหล่านี้นะครับก็มักจะสนใจการใช้ชีวิตแบบครอบครัวมากกว่าผู้หญิงออสเตรเลียแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ผู้หญิงนั้นได้มีบทบาทมากขึ้นในอุตสาหกรรมที่เคยถูกครอบครองโดยผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่วิศวกรและการเกษตรนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโครงสร้างการพัฒนาเมืองเล็กๆที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้หญิงอยากจะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองแห่งนี้อย่างเช่นการสร้างศูนย์สุขภาพโรงเรียนและแหล่งช้อปปิ้งเพื่อทำให้พื้นที่ชนบทกลายเป็นมิตรกับผู้หญิงมากยิ่งขึ้นซึ่งแม้ว่าออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมทางเพศที่สูงแต่ในบางพื้นที่ที่เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยแรงงานชายปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงก็ยังคงเป็นความท้าทายที่ต้องได้รับการแก้ไขต่อไป โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศขาดแคลนผู้หญิงที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าหลายประเทศที่ร่ำรวยอย่างเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แคนาดาออสเตรเลียและในบางประเทศในยุโรปก็กำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนผู้หญิงในบางพื้นที่เนื่องจากอุตสาหกรรมที่จำเป็นจะต้องใช้แรงงานชายเป็นหลักอย่างเช่นเหมืองแร่และพลังงานก็เลยส่งผลทำให้ผู้ชายมีจำนวนมากกว่าผู้หญิง อัตราการแต่งงานนั้นก็เลยลดลง และการแต่งงานข้ามชาติก็เพิ่มขึ้น หลายประเทศก็กำลังพยายามแก้ไขปัญหานี้ โดยการดึงดูดแรงงานหญิงจากต่างประเทศ และพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของผู้หญิงมากขึ้น โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ